พอสินั่งเบิ่งนะเจ้าเฮ็ดงาน
โอ้ย เป็นโอกาสทองของเราเลย อยากให้นั่งแบบนี้
เออเครื่องเครื่องเครื่องดูเครื่องนะเครื่องมันกดทับเห็นไหมน่ะยกแผ่นกระดานขึ้นก่อนไหมเอาออกไหมมันจะหักก่อนไหมเครื่องจะพังก่อนไหม
ยกแผ่นกระดานเอาเครื่องออกมา
โอ้ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอันตรายได้ดิเป็นยังไง
เอาเอาเครื่องออกลุงพันธุ์ออก
เอาเครื่องออกเฉยๆเอาแผ่นมาทีละแผ่นอะลุงพันธุ์
เอาวางเลยครับวางเลย
ลุงพันธุ์ถือไว้อย่างนั้นแหละ
จ้า
แผ่นกระดานน่ะยกค้างไว้แบบเมื่อกี้เนี่ย
เราจะว่างไว้อย่างนี้เออเนี่ยเราจะตัดตรงนี้ไง
เอาวางตัดตรงนี้ครับเนาะ เออ
เอาลงทีละแผ่นบ่
เอาลงทีละแผ่นเดี๋ยวเราตัดทีละแผ่น
เอาลงหมดเลย เอาแล้วก็
ไม่
เป็นหยัง
อยา
เออดูผมเลี้ยงไว้เนี่ย
มันสิมานี่มันสิมาถูไอ้แผ่นกระเบื้องเพิ่นได้เพิ่นสิให้อีก
เอานี้วางเป็นพื้นด้านล่างก็ได้แผ่นต่อไปจะได้ขยับ
เอาทางยาว เอาทางยาว
ไม่ใช่อันนี้วางเป็นพื้นก่อน
เอ
อันนี้วางเป็นพื้นนะ
อ นั่นแหละ
ตัวจัดการ
โอ้โรงงานจระเข้เลยนะ
โอ้โห
ตัดอีแก่ไป
ผมของใหม่ด้วย
ขึ้นกระดาษเท่านี้กระดาษบายสีเด
เขาจะเป็นอย่างดีวะ
ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยทุกท่าน
นะเขาจะเป็นอย่างดี
ฮะ
ปล่อยเป็นอย่างดีนี่นี่นิ่นขาวหรือนิ่นไหน
ได้ทุกอย่าง
ปูนิ่นยังวะ
ได้ได้เอาตามสะดวกเลย
เป็นพระอาจารย์คุณไปเลย
โอ้โหโทษครับลุง
งานเข่าเลย
โทษครับ
บ่แม่นแอะบ่แม่นเอ็นเด้าแล้วเฮียละบ่น
เป็นยัง เออเบิร์ดแล้ว
หน้าอกเราดูไกลครับไกล
อย่าไปรังแกเราหลายเห็นว่าก็ได้เราบ่ปากบ่เว้าอย่าไปรังแกเราหลาย
เออ
เอา
เอาอันโซลาร์เซลล์มาตากแดดเนาะเพื่อเพื่อมันโอเคเนาะคุณลุงเนาะ
แผ่นหน่อยนี่มาตัดเครื่องเลย
ตากใส่มันก็มีซ้ำนี่ล่ะแดดที่เป็นเผือ
วัดวัดให้มันเท่ากันไปเลยจะเอาเท่าไหร่ก็
อ๋อ อยู่โดมนะนะสองอันนะ
ก็นี่ไงผ่าครึ่งเนี่ยพี่ว่าสี่สิบเนี่ยไอ้เนี่ยผ่าครึ่งเนี่ยผ่าครึ่งก็ได้แบบแล้วไง
อ่า
เราทำให้เราเทปูนให้เสมอแบบเราเหล็กลากเลยไม่ได้เหรอยาวๆห้าหกเมตร ถือสองข้างลากเลย
พื้นที่มันไม่เสมอ
ที่ไม่เสมอ
อืมบางทีมันต้องใช้แบบสูง
ก็เราทำแบบให้เสมอไง
เจ้าไปทำอย่างนั้นนะเจ้าก็ต้องหา เจ้าต้องปรับให้มันเป็นเส้นตรงจริง
หาอะไรมาลอง
ๆ มันถึงจะทำ
อืม
เหนือแบบได้ กับไอ้ที่ทำงบประมาณแบบใส่ไม่ยั้งงั้นน่ะ
เอา แต่ละเมตรเข้าไปแล้วมาบ่
หนายี่สิบกว่าแบบไม่ต้องเอาเลยไม่ต้องเอาแบบเลยอันนั้นเขาเอายี่สิบเซน
แต่ละเม็ดอยู่หันได้
สายวัด
ข้าง
ขึ้นเลย
เขาอยู่ไส
ฐานพระ
สายวัดเขาอยู่ไสไอ้
บุแล้วอยู่ร้านศิริธรรมบุแล้ว
นี่อะไร
โอ้ยสายวัดเขามีอยู่เด้หั่นนี่ผมว่าเห็นสายวัดแวบๆอยู่เด้
เอาเหล็กมาทาบได้ไหมเนาะเพื่อน
ครับ เดี๋ยวเอาไฟก่อน
อัด อาทิตย์ในงานน่ะต่างแต่ภาพเลย
เออธรรมดาได้
ปักเพิกก็บอกให้ให้ถอดให้ถอดก็ค่อยดีไปถอดอ่ะ
ได้
โอ้ ย
อีหยังเพิ่นก็ครับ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 
ลืมมา
ครับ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 
เอาเจ้าบ่ได้
ลีวัน
ครับครับ
ถอดดิ
คอยนี่ไปถอด
คอยอุตส่าห์ไว้วางใจเจ้าเด้ลุงพันธุ์
โอ้ยกว่ายามไปเช็คเบิ่งหนาบ่ถอดอันนี้ก็บ่ถอด
ลืมมาลีกราบขอโทษขออภัย กราบขอโทษ
เอามาติดโซลาร์
ลุงพันธุ์
ขออภัย
เซลล์กะ
เจ้ายางไปน้ำบุญเจ้าถอดปลั๊กกันเด้อว่าซั่นนะครับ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 
กันมาติดโซลาร์เซลล์กะเดี๋ยวผมจะผมเห็นครับเดี๋ยวผมเห็นครับ
เออ
อ่าสองทุ่มกว่าสองทุ่มกว่ากะสักคำสักคำมาดูภารกิจด่วนภารกิจด่วนโอ้ย
เออ
หาแนวร่วมตลอด
อ๋อที่ไปตะโกนข้างบ้านเมื่อคืน
ไปหาแนวร่วม ได้
เอ
ป่ะ
แนวร่วมมา
อ
ปวดหัวกับแนวร่วม
ดำดำช่วยค่อยแน่น่ะนะ
โอ้ยสะดอกว่ะ
เออ
เป็นปวดหัวกับแนวร่วมอย่างแห้งเลยเมื่อคืนนี่โอ้ย
ไม่สองคนมันครับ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 
อีกห้านาทีอีกห้านาทีผมได้ยินอยู่
เสียงลั่นทุ่งเลยครับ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 
เอาเล็กเนาะ เอาเล็กมา
เสียบปลั๊กระเบิดปลั๊กนั่นน่ะ
เดี๋ยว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 ไปเสียบ
โอ้ย
เอาเล็กมาให้ก่อน เอาทีละอย่างครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนสินอนเบิ่งเด้อ
ปากกาดิ
ไป
ปากกาเพิ่นได้มาแล้วก่อนสินอนเบิ่งได้มื้อนี้นะ
เมื่อวานน่ะขี่รถไถเบิง
โอ้
มื้อนี้ก็สิมานอนเบิงอีก
โอ้ยขี่รถไถเบิ่งกันพื้นก็ลายเบิด
นี่ฮะ
เซ็งเป็ดเลย
วันนี้เปลี่ยนคนคุมงานนะเป็นไงล่ะคนคุมงานเราวันนี้
โอ้
สบายสบายสไตล์ลุงพล
อืม
กันยาวโพดหัวหน้า
ตัวนั้นก็สั้นโพดเอาเอาอยู่บ่มันสั้นอยู่นะสั้นสำไม่ดำไม่กว่าไหน
มันมีสั่นก็นั่นบ่ เนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวเอามาให้ไม่มีข้อแม้
อันนี้แหละ
เอาตัวนั้นละบาทเดียวนะ
มันไม่มีเป๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้พิชิตตากแดดก่อนนะ
เดี๋ยวไปเอาปากกากัน
โอ้เลเซอร์เขาบ่ได้มาได้อชิดเด้อ
เดี๋ยวไปเอาปากกากัน
ได้ใส่เลเซอร์ได้
ไม่เจอเจอที่ไหน
กูแล้วอยู่ห้องโอมละ
มีรุ่นนี้เด้อนี่ไว้เด้อนี่
ห้องชั้นสองด้วยนะ
ไทบ้านนอก
ครับ
เขาสั่นแท้หำเลย
โอ้ตัวยาวมาเพิ่นบอกว่ายาว
อ๋อตัวยาวนี่ทาบ
ตัวนี้ละ
ที่เอาตัวใดกันเนี่ยเดี๋ยวนี้
สามเมตร
เอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละ
ว่ามันจบเจือมึงโน้เดี๋ยวนี้ ว้าย
ตัวยาวนั่นดี
ว่าอย่างนะฮู้จักอันนั้นไหนใครเห็น
ตัวยาวเส้น
เออ
งานกันยากนะ
เดียวแล้ววางหมดแล้ว
ลุงพันธุ์จัดเนี่ยเห็นไหมถืออะไร
อ่า
เจ้าก็ว่าพุ่นตีจะว่าข่อย
อยู่นั่นน่ะ
ถอดแว่นมือแน่จริงอะปะ
แน่
อ่า
นี่ล่ะ
ตาโตได้เพิ่น
ที่ดอดแว่นไม่ใช่อะไรไม่เห็นหน้ากันแล้ว
เอา
เออ
คนหนึ่งก็แว่นดำคนหนึ่งก็สายตา
เอาตัวนี้ละตัวนี้ละพ่อน่ะ ตัวนั้นมันยกยาก ตัวนี้เขาก็เฮ็ดไว้สองกระพักก็ได้ เวลาขีดฮะ
ครับ ครับผมครับผมไปเสียบปลั๊กแม่ ไปเสียบปลั๊กกันเด้อ
เอาดิ เอาดิ
ไปได้คอยบอกทุกอย่างเลยนี่ไปเสียบปลั๊กเอาเอาเลเซอร์นำเด้อ
อ้าวเลเซอร์อยู่ไสบาทนี่
เอาเลเซอร์นะเอาปากกานะ
เลเซอร์อยู่ห้องโอมพุ่นละ
เลเซอร์นะปากกานะ
อยู่อยู่ใต้ถุนบ้านนี่สร้างใหม่นะบ่ครับ
น่าจะชั้นสองครับ
แม่นครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ชั้นสองนะอาจารย์ชั้นสอง
น่าจะชั้นสอง
อย่าลืมปากกาขีดน้ำเด้อปากกาไม่จิกอ่ะ
พี่น้อง FC ครับผมปล่อยกล้องไว้นี่ผมจะไปพุ่นเด้อถึงถึงมา
ปากกาปากกาปากกาขีดน้ำเด้อปากกา
เออ
ปากกา
อยู่ด้านสมพรปาก
โอ้ได้ได้
อยู่ในร่างเครื่องมือ
โอ้เป็นดอกนี่มา
โทรศัพท์ใคร
โอ้จับคนเดือดละ
อืม อืม
เอากระเป๋าเขาถิ่มใส่ตัวอยู่
ครับผมสวัสดี
อื้อหือไปยกขึ้นหน้า
มามีเข่ามีมีใบมีใบตัด
ปล่อยให้มันไหลไปเลย
บอไหลเจ้าก็ต้องจับ เออต้องจับต้องจับก่อนมัน
เออ
เอาไว้จบเจือก่อนนั้นย่านไม่มาเหยียบอันตรายด้วย
จับมันตูนนะ
มันสิโตดมันสิดีดดิ
อืมตูนดีใบเพชรใบเพชรนั่นเหรอใบเพชรจะแตก
อืม
ยิงเพชรนั่นนะหัวเพชรนั่นน่ะ
หัวเพชรมันสิหัก
แตกเลยแล้วยิงเลยแล้ว
โอ้ได้ฝีมือนำเข้ามาจากเกมแบบนี้เนาะ
ว่าบ่บ้าแล้วเนาะ
import มาอย่างดีเลยนี่
ใช่ละประกาศจะเอาไม้เพิ่นกรีดใช่ไหมหัวหน้า
โอ้ยบ่อึดไอ้เอ้ยหามาให้อย่างเรียบร้อย
เอาสี
เอออยากได้แบบไหนเลือกเอา
สี สีแดงสีแดง เอาไปเอาสีแดงมา
เอา
สีน้ำเงินขีดกับสีดำมันสีเห็นติวะนะ
มันมีตัวนี้นะอีพ่อไงเออมีอันนี้ก็ขีดไปเถอะอย่ามากความกว่านี้เถอะโอ้ยไปไปหานี่มันพอตายแล้วไอ้เอ้ย
ไอ้ปูปูหาแมสมาให้พวกอ่านเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ไปหาอยู่ไสละบัดนี้
อยู่ในรถตู้ข่อยมีอยู่แม่นนะ
อยู่ในสายลม
โอ้ยบ่บ่บ่ต้องใส่ก็ได้
เออ มันฝุ่นเว้ย
โอ้ยเนาะ
แมท
มันสิบอกว่ามันจะมามาตักจังสิวาย
ขี่ไปรถขี่ไปรถจังหน่อยก็แล้วดอกอืมอนามัยได้บ่ได้ใส่ตลอดดอกนะ
มันเป็นสามารถเป็นมะเร็งปอดได้เด้นี่หัวหน้าเอ้ยเจ้าเพิ่นจะมามาอย่ามาจับมันเพิ่น
โอ้ย อ่า
นี่นี่นี่กุญแจเนี่ยข้างนอก
เออ
ครับผม
แจไปเปิดเอาในรถตู้อยู่ข้างประตูข้างคนขับ
ฝุ่นขี่
แมสบ่ครับ
ไม่นี่มันอันตรายอยู่เด้อหัวหน้าเอ้ยหาบอกหาว่าเด้อเจ้า
หาให้เขาโหลดบริการเขาโหลดเจ้าฝ่ายบริการนะจะไป
เออ
อ่า
คัด
ฝ่ายบริการเนี่ยคัดเพิ่นไหมล่ะ
หา เป็นอยากได้หาคนโหลด
โอ้
เดี๋ยวจัดให้ครับว่าสิเหรือไหม
มันสิไปถือกระเบื้องเพิ
ครับครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดำเนินการเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวผมไปเอาแมสมาให้ก่อน
่น ถ้าสิเอาเล็กห้องก็สิยกขึ้นยกลงอีกโอ้ย
เอานี่
ฮะ
เงินกับกุญแจรถ
จักบาทละ
ร้อยสิบบาทข่อยต่อเขาสิบบาทเขาก็เลยให้
โอ้ต่อเขาจะเอาสิบบาท
ข่อยต่อเพราะว่าข่อยหน้าตา
ว่ามันก็เป็นร้อยซาวตัวขันต่อนะ
เอาไปกระเป๋าไว้ละ
เป็นคนหน้าตาดีข่อยก็เขาก็เลยให้ลด
โอ้ไปบวกเนาะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ทางลุงช่างนะครับก็จะนะครับเอ่อทำไม่แบบนะครับ ก็เอาเป็นไม้อัดแผ่นหนาเนาะมาทำมาตัดนะครับ แล้วก็เพื่อทำไม้แบบเพื่อที่จะเทในส่วนของเอ่อหน้าลานองค์ปู่ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครับครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซฟครับ 0 9 2 7 9 4 7 5 2 6 add ไลน์ทีพีสกินออฟฟิเชียลนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอลลาเจนนะครับนะครับ ฝากเลยพี่น้องเด้อติดต่อกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจอำนวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ด้วยความรักความจริงใจนะครับ จากไทบ้านนอกเด้อสบายดีครับ